เย้ผม The Joke The Joke เอาล่ะวันนี้ผมจะมาเล่นสองตัวละครที่เรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญ Perfect Dodge นะ คือสองตัวเนี้ยคือมันให้คนมีฝีมือเล่นครับ คืออย่างผมเนี่ยก็ก็ก็คือชิวอ่ะพูดนี้ดีกว่า คือไอ้พวกไม่มีฝีมือมันจะเล่นคิซารุครับ เห็นสังเกตได้ตามแรงทั่วไปนะ กูจะโดนทัวร์ลงไม่ได้ไอ้สัตว์โอเคครับก่อนจะเข้าเกมผมเดี๋ยวผมให้ดูแท็กแป๊บนึงนะเออให้ดูแท็กกับเหรียญหน่อยเอาละวันนี้ผมจะรีวิวสองตัวละครเลยนะรีวิวทั้งคาตาคุริแล้วก็ชิงอัลเบอร์นะเออโอเคครับเหรียญผมใส่เป็นแน่นอนครับ เอ ที เค เจ็ดสิบสองตัวเลย นี่สี่สองใช่ไหมไม่ใช่ครับเลื่อนลงล่างนี่บวกโซออนบวกไคโดอีกนะเออมันก็เจ็ดสิบเกินแน่ๆเออแถมคาตาคุริไม่ต้องพูดถึงครับเจ็ดสิบแน่นอนนะอ่าเป็นไงโอเคเหรียญค่อนข้างฟูนะโอเคก็อย่างที่เห็นครับสองตัวนี้ใช้ skill play ในการเล่นสูงมากถ้าใครเก่งก็คือฝีมือไม่ถึงเนี่ยก็คืออย่าหาเล่นเข้าใจปะเอาครับก่อนเข้าไปในเกมฝากกดไลค์กดติดตามผมสักคนละหนึ่งทีนะเออกดติดตามไม่ยากนะกดแป๊บเดียวแค่นี้เออก็ขอบคุณมากครับถ้าใครกดแล้วตั้งใจหลายๆเด้อเอาครับก็มาตาแรกนะเอ่อถ้าคลิปนี้เนี่ยผมพูดไว้ก่อนเลยนะคือคลิปนี้เนี่ยถ้าผมเล่นไม่ได้เนี่ยดึงโง่ไปเลยผมให้คุณด่าผมเลยนะผมเรียกไอ้ไอ้ขี้แพ้ก็ได้ผมเนี่ยจะโชว์ให้ดูว่าผมในของจริงเออคอยดูเดี๋ยวรู้เรื่องนะรู้เรื่องเนี่ยไอ้พวกเนี่ยไอ้คิสรุเนี่ยไม่ค่อยชอบนะเล่นตัวไม่ฝีมือครับนะเดี๋ยวรู้โอเคครับมาเกมเริ่มละคลิปนี้เสียงมันอาจจะแบบ <coughs> เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นหวัดเนี่ยนะ <coughs> เออยังใช้เสียงได้อยู่ก็เออโอ้โหเอออุ้ยมาถึงเปิดกูเลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นเอ้ยกูหลอนกูหลอนโอเควางมึงก่อนวางมึงก่อนไปบ้านลุมกระทืบมันยืนแอคเหรอยืนแอคเหรอไอสัตว์ยืนแอคยืนแอคไงแล้วขาดูทุ่มแบบอุ้ยอะไรเนี่ยอืมอืมอืมอะไรงงนะงงนะเอาดิอืมอืมอืมอะไร <laughs> เดาทางง่ายไปมึงอะฮะแก่แล้วอย่างเงี้ยแหละตกยุคสมัยแล้วมึงอะเออโซโลเออตูมอุ้ยอุ้ยนี่แตกแตกสองเออใจเย็นเย็นเอาไอ้แชงมึงแหลมเหรอกูเจอขาเลี้ยวตุ้มก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะอะไรเหรอเพราะฉันมาแล้วอย่างนั้นล่ะกูจะปกป้องเกาะโฮเค้กแห่งนี้ สิบได้อืมอืมอืมหมัดคู่เจอหมัดคู่ไอ้สัตว์อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ โอเคอยู่หลังกูเหรอ ไปทำอะไรมึงไปทำอะไรหลังกูมานี่ดิ มึงจะตุ๋ยเหรออันแน่ไอ้สัตว์กูเนี่ยใครคิดสังเกตมึงเนี่ยเฮ้อ จิ้มจิ้ม <laughs> จิ้มเฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเฮ้ย จิ้มจิ้มเอ้ย มึงเข้ามาฮะไอ้พวกกระจอกมึงด่าหน้าเข้ามาเฮ้ย โอ้ยเหี้ยปาดคอกูเลยไอ้สัตว์กูนึกว่าทันจิโร่ มาเอาใหม่นะยี่ตาคอริทำผลงานได้ไม่ค่อยดีตัวตานี่แหละฉันมาแล้ว คุณไคโดผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังโอ้โห มาดิ มาดิอ้าวอ้าว เหี้ยกูเพิ่งเกิด อี มือ มาแล้วกูหมุนมาแล้ว มึงเจอกงจักรนารามาดิ ไหนตัวไหนตัวไหนอยากโดนต่อยเลยเรียบอืออือสองหมัดสองหมัดนะ สองหมัดจุกจุกเลยจุกตาชักก็จุก จุกเนี่ยโอ้ยอีจะเข้าหลังกู อะไรฮิซุโร่ทำไรอะไรอืมมึงมึงจะสู้กูได้เหรอฮะ มึงมึงมึงโอ้โห กระดอนจังเลย จะไปดอนสู้กูได้ไงวะไอ้ไอ้ราชาไม่มีร่างเก่งไอ้ราชาไม่มีร่างเก่งนะ มึงเนี่ยเคยมีร่างไหนเก่งบ้างนะ บอกกูไม่ได้บัฟตัวใหม่เข้ามาก็ยังกากเหมือนเดิมราชาตัวป๋องเลยแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าสกอร์ผมทำได้ดีมากนะคือไม่เป็นที่สามที่สี่แน่นอน นี่เป็นไง อยู่แล้วนะอันนี้อันอันอันนี้ไม่ได้เป็นที่ผมนะเป็นที่ทีมเออ ครับมาต่อในตาที่สองนะถ้าหากคำพูดนี้คลิปทั้งหมดเนี่ยผมพูดไม่เพราะหรืออาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ขออภัยด้วยนะเออ ขออภัยขออภัยขออภัยด้วยจริงๆนะเออ ก็ตอนนี้เจอ อาคิซึโร่ตัวเดียวเนี่ยโอเคนะอย่างงี้โอเคนะเชอเมื่อกี้เห็นคิดรอด้วยลูฟี่ด้วยนะโซโล่เนี่ยอ่าเนี่ยผมชอบมากเลยนะ เมตาเก่าๆอย่างเงี้ยเออเนี่ยลูฟี่โอนิงาชิมะมาอีกเนี่ยใครนู่นมาอีกโอ้โหผม คือ เมตาที่มีคุซันนะผมว่ากำลังดีนะ แต่คิซารุมาเนี่ยเฮียอะไร นะ คือเฮียเลยนะไอ้สัส โอเคมาครับเกมเริ่มมาแล้วนะ ก็ อืมไปตรงไหนวะโอเคสองตัวนี้ไหวอยู่ อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆนะ จัดกูตีไม่เข้าวะ สวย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 ขาลิ้วตุ้มอุ้ยจุกจุกใส่ปินเนี่ยอืมอืม อะไรโซโลมึงจะสู้กูไหวเหรอ เอางี้ง่ายง่ายง่ายดิ กดค้างเลยเหรอมึงรีบไปไหนฮะ กูเห็นนี่กูหลบดิ กูไม่ได้โง่ อืม อืมอุ้ย ท่านี้มันชื่อว่าอะไรวะ อืมอืมกูฟันปกติก็ได้อุ้ย ชอบมันตัวเนี้ย ไอ้อะไรไอ้ซันเจเนอะ ซันเจเหรอมานี่ มึงหลบไปมานั่นแหละอืมไอสัตว์มึงรีบตามตามพูดไปได้เลยไอสัตว์ โอเคแตกไป เอายังไม่แตกเหรอ มึงใครเนี่ยฮะ มึงใคร เจอขาโต้อุ้ย อุ้ยเอาเอา มึงก็ให้กูดีใจสักแป๊บหนึ่งไม่ได้นะเหี้ย ให้กูดีใจสักแป๊บหนึ่ง นะอุ้ยใครปิวมาอืมอืมอืมสองหมัดสองหมัดอ่ะโอ้โหแม่งลูกกูเป็นสายไหมเลยเหี้ยแรงจังวะ เวนี่ กูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ ยังเมื่อกี้ยังยังไม่เตรียมตัวไง โลกอยู่ อะไรหมวกฟางยังไงยังเฮ้ย เอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ไม่เอาเราเราฉลาดเลือกนะเออ เราฉลาดเลือกนี่กูเล่นกูเล่นตัวปลาปลายฮะ ไอ้ลูฟี่ มังกี้ดีลูฟี่เนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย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 โอเคโอเคโอเคเอาเอาติดไฟตายนะเอามันรีบไปไหนรีบอ่ะรีบอ่ะชอบยิงพวกรีบอ่ะเฮ้ย ไอ้ลูฟี่แตกละ มันแตกแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูกูก็จะแตกแน่ พวกมึงจะเยอะกันเกินแล้วมึงเจอมังกรสยายปีกเฮ้ยไอ้เชี่ยท่ากูเท่ยังวะ อียูยูจำที มาแล้ว <coughs> จะมาแล้วอืออืออุ้ยแตกแตกต่อยใครวะ มึงสิ จ้วงจ้วงตัวละเม็ดตัวละเม็ดเฮ้ยคิสรูสองตัวเลยเหรอเฮ้ยกูเก็บคิสรูตัวแล้วโอ้ยกูนี่มันเก่งจริง นะ กูเก็บสี่เลย เก็บสี่เอ้ยเอ้ยแต่ว่าไม่มีใครยึดธงจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยี่นี่มากูมึงยึดธงก็ได้มึงยังไงอืออือเออมึงใครเนี่ยโอ้โหสี่ปากกู กูพูดนิดเดียวเอง นะครับตอนนี้ก็แพ้ไปนะ <coughs> โอ้ยเจ็บเจ็บคอยิบหายว่ะ <coughs> เอ้าที่หนึ่งโอ้โห ก็เป็นไงครับถึงผมมาตายบ่อยแต่ว่าผมคิวไปเจ็ดตัวนะคิวมากที่สุดในทีมโอ้โหยู โอเคโอเคไม่พูดมาก ไปต่อตายสามเลย เอาละครับมา <coughs> เฮ้ยเหี้ยกี่เพิ่งกินน้ำไปยังเจ็บคออ่ะ เดี๋ยวมาต่อตายสามนะ ตอนนี้เจออุ้ยอุ้ยไอคนคนไอคนเบอร์สี่คุณคุณนั่นน่ะเฮ้ยแต่ว่าผมชอบมันอะเฮ้ยผมผมชอบมันนะผมชอบในความคลาสสิกมันอะนะ คือวันพีซเนี่ยที่ผมยังเล่นต่อเพราะว่าผมชอบเสน่ห์ของตัวละครมันแบบ <coughs> มันแบบว่าบางตัวมันเก่าแล้วมันมันเล่นมันเนี่ยแต่ว่าคาโลมาเนี่ยอย่างคิงมาซาโบมาเนี่ย ผมคิดว่า ยุคมันเนี่ยกำลังพอดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่ายุคกำลังพอดีเลยนะผมชอบมากอะว่าตั้งแต่คิซิรุมาเนี่ยผมเบื่อเบื่อนะเออมัน ผมเบื่อจริงๆนะ <laughs> มันแบบ ตัวอื่นมันเล่นไม่ได้เลยครับเล่นตัวนอกเมตาอะไรต่างๆมันก็เล่นไม่ค่อยได้นะเออ ก็โอเคพูดมากไป <coughs> ผมชอบนะผมชอบในความคลาสสิกอะไรพวกนี้นะ มา มังกรสยายปีกเอ้ยกูได้คิดกูได้ชื่อท่ามาละ อะไรแน่ อุ้ยมันมันรู้กลิ่นรู้กลิ่นเหรอ รู้กลิ่นเหรอ เฮ้ยเจ็บคอว่ะ เป็นไรวะเนี่ย เป็นร้อนเย็นแน่เลยอืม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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ยมึงแข่งนานเกินโอ้โห ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ในขั้วโลกเหนือเย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบ เอาละมาแม่งกูเย็นยันไข่เลยเหี้ย มึงก็แข่งกูนานเกินนี่แค่ โอ้ยต่อยวืด อืมไอ้โอ้ยต่อยวืดได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจ ต่อยวืดเฉยเลย มา ขึ้นข้างบนดีกว่านะข้างล่างให้ จัดการ อะไรเอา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 มึงจะหนีมาไหน ก็โอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันโอนิกิริกูทีเดียวแตกเลยอะเนี่ยเหี้ยแค่มึงโหดจังวะมึงโหดเกิน เออมังกรเพลิง อ่ะมันสัตว์กูแค้นกูแค้นมึง ไอ้เหี้ยมันหนีมันหนีโอ้ยเหี้ยมันรู้มากไอ้มันรู้มากนะ ไม่ควรตีที่หมายเลยสัตว์ดิ มันรู้นะไอ้เนี่ยฉลาด ไม่ควรตีไอ้คนสัตว์เมื่อกี้ควรตีด้วยปล่อย skill มันหนี เออฉลาดดีเว้ย เดี๋ยวพี่ซื้ออาหารหมาให้ ไปไหนละมึงหนีกูเหรอเฮ้ยเหี้ยแข็งเนี้ย กูเบื่อมึงจริงว่ะ มึงจะไปไหนมึงมานี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ ตูมอุ้ยมังกรเพลิงคำราม มาไหน นี่ เออเฮ้ยบืดไอสัตว์เอ้ยอืออือกูตีปกติก็ได้โอเค เฮ้ย ใจเย็นนะคะดูเพื่อนมันตายแล้วมันตายแล้ว มึงแค่เหรอ เออสถานการณ์ในตอนนี้มีแววว่าจะเหี้ย ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ดู ยี่สิบวิเนี่ย ไอ้เหี้ยได้ป่ะนะโอ้โหธงบนโดนไอ้เหี้ย แม่งมามึงลงมากูแพ้กูจะสู้เว้ย ลงมามังกรเพลิงคำรามหมูจุกจุก มันมังกรเพลิงเออ เสียงจังไรไป เสียงอุบาทอุบาท ว้ายเราไม่ได้เสียงตัวเสียงตัวเองอุบาทเกิน ตอนนี้ผมว่าที่หนึ่งนะ ยังไงกูว่าที่หนึ่งกูเล่นดีขนาดนี้นะ จะไม่ให้ที่ถ้าไม่ที่หนึ่งเนี่ยผมให้เอาตีมันล้วงคอเลย มามาลองคอมา อ๋ออยู่แล้วนะ ก็เป็นนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันนะเออก็หวังว่าจะได้เสียงฮาคลิปนี้ไปนะเออผมก็เล่นไม่ได้จริงจังนะไม่ได้ซีเรียสเลยเลยทั้งหมดพูดเนี่ยมันเป็น character เฉยๆนะเอออาจจะพูด สุดถุนไม่หน่อยนะเออไม่เฉียกดผิดเอออาจจะบางคำเนี่ยอาจจะหมา หมาไม่แดกไปหน่อยนะ <laughs> ก็ขอขออภัยจริงนะก็เป็นสไตล์การพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะจริงผมไม่ใช่คนนี้หรอกอยู่เจอจริงตัวจริงผมก็ไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกนะเออ หวังว่าจะได้เสียงฮากันไปทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะถ้าหากใครกดแล้วผมก็ขอบใจขอบใจมากๆนะเออ เดี๋ยวครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็หวังว่าจะได้เสียงฮากลับไปโอเคไม่มีอะไรละไปเลยจ้าบ๊ายบายจุบูจุบู เออ ทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนี้ตลอดเลยวะ